สวัสดีครับนะฮะชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็นี่ฮะเมาส์จาก Logitech G นะครับผมในรุ่น G สี่สองศูนย์ นะครับผม ก็น่าจะเป็นหนึ่งในหนึ่งในซีรีส์ที่มาแทนรุ่นเก่าๆ อย่างพวก จี สี่ร้อย จี สี่ร้อย เอส อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวดูที่กล่องกันก่อนนะฮะนี่หน้ากล่องเขามีอะไรบอกไว้บ้างนะครับ ก็จะมีเป็นชื่อยี่ห้อนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ที่ที่มีการแบบเหมือนกับว่าสแกนหรือเอ็กซเรย์นะครับ ให้เห็นเทคโนโลยีด้านในของเขานะครับ พร้อมกับชื่อรุ่นที่เขียนว่า G สี่ศูนย์สอง Hyperion Fury นะครับ เป็น Ultra Fast เอฟ พี เอส Gaming Mouse นะครับผม ที่ผมอ่านอ่านดูนะครับจุดเด่นของเขาคือเรื่องของการอ่า tracking หรือว่ากับการติดตามนะฮะ ถ้าเกิดแปลกันตรงๆเลยก็คือการติดตามจับกับตัวแพด ตัวเมาส์ในเวลาเคลื่อนไหวแล้วพวกนี้เนี่ย มันจะมีการอ่าเซ็นเซอร์ที่ละเอียดแล้วก็เร็วมากขึ้นนะครับผม โอเค ทางด้านหลังเขียนว่าเป็น Optical Gaming Sensor ที่มาพร้อมกับ อ่าเซ็นเซอร์ที่เป็นเทคโนโลยีของทาง Logitech G นะครับ ที่เขามีชื่อว่า Delta Zero นะครับผมนี่แล้วก็นี่ครับแน่นอนว่าเป็น High Speed Fusion นะครับผมเป็นเป็นเป็น Fusion Engine ที่เหมือนกับว่า เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเซ็นเซอร์ Optical นะครับให้ดียิ่งขึ้นนะฮะมีปุ่มให้ตั้งค่าต่างๆถึง แปด ปุ่มด้วยกันนั่นเองนะ ถัดจากตัวกล่องไปนะครับ ก็มาเป็นตัวเมาส์เลยนะครับ เสียบอยู่นะครับ ตอนนี้ให้ดูจากทางด้านขวาของตัวเมาส์ก่อนนะครับทางด้านขวาตัวเมาส์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นเป็น grip เป็นยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นผิวยางนะครับ เข้ารูปกับตัวนิ้วก้อยเราเวลาเราเวลาเราสวมมือไปอย่างนี้ครับ มันจะเว้าไปนิดนึงนะครับนี่ฮะ มันจะเว้าเข้ารูปไปนิดนึงนะครับ เป็นโค้งๆนะครับ นี่คือส่วนท้ายของเขานะครับ ก็จะเป็นตัดกันนะครับ ระหว่างตัวยางกับตัว rubberized ตรงนี้จะไม่ใช่ rubberized นะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกที่เป็นเหมือนกับพลาสติกดำด้านนะฮะ ฟังเสียงดูนะฮะ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น rubberized นะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกดำด้าน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเป็นพลาสติกผสมยาง เนี่ยฮะ คือขูดไปเนี่ยจะไม่มีเสียงนะครับ ฟังดูปึ๊บ พลาสติกยางพลาสติกอ่าแต่ก็มีเส้นตรงนี้คั่นนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ หมุนดู ก็จะมีปุ่มพิเศษนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ คือคือปุ่มที่เป็น ดี พี ไอ Shift ก็คือที่เขาทำมาสำหรับคนที่เล่น sniper สมมุติว่าเล่น sniper ที่ที่ ดี พี ไอ สี่ร้อย อ่ะพูดผิด เล่นปืนกลที่ ดี พี ไอ สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าเล่นเล่น sniper ที่ ดี พี ไอ แปดร้อย อะไรเงี้ย ในระหว่างที่เราซูมเราสามารถที่จะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่มปุ่มที่เป็นรูปเป้าตัวนี้นะครับ แล้วจะทำให้อ่า ดี พี ไอ ระหว่างที่เรากดเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับผม รวมถึงปุ่มนี้นะครับ ก็จะสามารถตั้งโปรแกรมต่างๆได้ แต่ว่าปุ่มเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นเพิ่มลด ดี พี ไอ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ไฟแสดงสถานะตรงนี้สามารถตั้งไว้ได้ว่าให้โชว์ตลอดหรือว่าโชว์เฉพาะตอนกดเพิ่มลดนะครับ โอเค ด้านข้างก็จะมีในเรื่องของ สอง ปุ่มนี้ที่เป็น backward forward เช่นกันนะครับ เป็นมาตรฐานของตัวเมาส์นะครับ สมัยนี้ต้องมี สอง ปุ่มนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าเมาส์นะครับ คมๆนะครับ รูปร่างหน้าตาคมๆ ดูไปเกือบรอบแล้วนี่คือด้านล่างครับผม เป็น optical sensor ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ คือมันจะไม่มีแสงออกมานะฮะ นี่คือด้านบนนะครับ นี่ฮะ พูดถึง glide นะครับ glide ก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ สี่ จุดด้วยกัน แต่ว่าจะมีขนาดที่ต่างกันออกไปนะฮะ คือด้านบนเป็นแผ่นใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ตรงท้าย แล้วก็ซ้ายขวาที่อยู่เหลื่อมๆมาทางด้านหลังนิดนึง แล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของอ่ารูปร่างของเขาเนี่ยออกแบบมาแบบว่ารองรับกับตัวอุ้งมือของเราแบบค่อนข้างพอดีเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เขาบอกว่า Ultra Speed Clicking ก็คือเขาออกแบบตัวปุ่มขึ้นมาให้โค้งรับกับนิ้วเรานะ เวลาเราคลิกไปเนี่ย ผมก็จะรู้สึกได้ทันทีนะครับว่ามันคลิกได้เร็ว แล้วก็มีจังหวะคลิกที่พอดีมากเลยนะครับ เป็นรูปทรงเมาส์ที่ปรับตัวง่ายครับ Logitech เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ออกแบบเมาส์มาได้ที่สามารถใช้งานกับได้ทุกเมาส์ทุกมือของคนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองไปดูนะฮะในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆในซอฟต์แวร์ของทาง Logitech G นะครับ แล้วก็การใช้งานจริงกับการยิง ซี เอส โก ครับ เข้ามาสู่ช่วงการใช้งานเจ้าอ่า Logitech Gaming Software ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าคงเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น center นะครับศูนย์รวมทุกอย่างของอุปกรณ์อ่า Logitech G นะครับผม หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าปุ่มนะครับ โดยการคลิกไปที่ปุ่มนั้นๆเลยนะฮะ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เช่น ปุ่ม forward เนี่ย เราสามารถที่จะตั้งให้เป็น use generic ก็คือสามารถที่จะตั้งให้เป็นปุ่มเดิมๆได้ หรือว่า disable มันไปเลยก็ได้คือคือ un unassign นะครับผม หรือ edit เข้าไปนะครับ edit เข้าไปให้เป็น keystroke ก็คือการกด ให้เป็นปุ่มต่างๆ อย่างเช่น K Y แล้วพวกนี้นะครับเผื่อใครที่ต้องใช้งานนะครับผมก็เคลียร์ไปถ้าไม่ใช้ หรือให้เป็นอ่ะพวกปุ่ม cut copy แล้วพวกนี้นะครับผมก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนกันไปนะฮะ ตั้งอะไรผิดไปก็กดให้มันเป็น use generic ไป ก็จะกลับมาเป็นปุ่ม forward เหมือนเดิม โอเค อ่าหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ pointer setting ก็คือการตั้งค่า ดี พี ไอ นั่นเองครับง่ายๆนะฮะ สามารถที่ตั้งได้สูงสุด ห้า stage ด้วยกันนะครับ หรือ ห้า level นะครับ โดยสามารถที่จะตั้งตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ ไปจนถึง สี่พัน ดี พี ไอ นะครับผม แล้วก็ polling rate หรือว่า report rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะฮะ โดยปกติเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่ แปดร้อย แล้วก็ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ จะอยู่แค่นี้นะครับ ชีวิตประมาณ จะใช้กันอยู่แค่นี้แหละครับผม แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งให้เป็นอันไหนให้เป็น default ได้ คลิกคลิกปุ๊บแล้วก็กด assign default นะครับ ไอตัวกลมๆข้างบนเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ที่ ดี พี ไอ นั้นๆนะครับ โอเค ส่วนของ assign shift เนี่ยก็คือปุ่มปุ่มอ่า ดี พี ไอ shift ที่อยู่ด้านด้านนี่ฮะตรงนี้ครับ ตรงตรงนิ้วโป้งอ่ะเราก็ตั้งให้มันเป็นเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ สามารถที่จะกดตั้งอันนี้ได้ปุ๊บ หน้าที่สองจะเป็นเรื่องของการปรับแสงนะครับผมแสงก็คือความสว่างนะครับอันแรกแล้วก็ breathing effect ก็คือการกระพริบนั่นเองนะครับเขาก็จะมี simulator ให้ดูในตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับ อันนี้คือเร็วสุด อันนี้ก็คือช้าสุดก็แทบจะแบบขาดใจเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะกลับมาทีกลางๆก็คือประมาณนี้ครับ กระพริบเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือการตั้งค่าให้อ่า ดี พี ไอ Lighting ก็คือแสงสถานะของ ดี พี ไอ เนี่ย โชว์ไว้ตลอดไหม หรือว่าโชว์เฉพาะตอนที่เราปรับขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ แล้วก็ Lighting Sleep Timer ก็คือให้มันดับไปเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ กี่วิกี่วิก็ว่าไปหรือเป็นนาทีก็ว่าไปนะครับ หน้าต่อไปนี่ฮะ เป็นตัวของเรื่องของ Fusion Engine ที่เขาบอกว่าเพิ่มคุณภาพการใช้งานเจ้า Optical Sensor ตัวนี้เนี่ย ให้มีความเร็วและความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ถ้าเรากด on ไว้เนี่ย จะเห็นได้ว่าแบบเราสามารถที่จะลากเมาส์ ได้เร็วนะครับ นี่คือผมลากแบบ อย่างนี้นะฮะ นี่สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเรา off ไว้เนี่ย ลากยังไงมันก็อยู่แถวหกสิบเจ็ดสิบ นะครับ ผมสะบัด ก็คือประมาณนี่ฮะ นี่คือแบบ สะบัดกันไปก็ได้ประมาณนี้นะครับผม หลักๆที่ผมลองอ่านข้อมูลมาเนี่ย ในส่วนของ Fusion Engine เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของการแบบเพิ่มประสิทธิภาพการ tracking นะครับ หลายๆคนอาจจะแปลไปตามความเข้าใจของตัวเอง แต่คือการ tracking กับตัว pad เนี่ย จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผม เวลาจะเคลียร์ค่าก็ประมาณนี้ นี่ คือแนะนำให้เปิดไว้ครับผม เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีของเขานะฮะ หน้าสุดท้ายเป็นเรื่องของการวัดผลการใช้งานในปุ่มต่างๆ ว่าเรากดปุ่มไหนมากที่สุด ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิกซ้ายนี่แหละนะฮะ ที่เหลือก็เป็นพวกการตั้งค่าโปรแกรมต่างๆนะครับ พวกการอัปเดตนะฮะ แล้วการแชร์ไปสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ว่าเราใช้เซตตรง setting อะไรยังไง โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับการใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์นะครับ ครับผมหลังจากที่เรา setting ในส่วนของซอฟต์แวร์ไปแล้วเนี่ย ผมก็ตั้งค่าเจ้าตัว ดี พี ไอ ไว้ที่ แปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ Report Rate เนี่ยเป็น ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะฮะ เราจะมาทดสอบกับเกม Counter Strike Global Offensive หรือว่า ซี เอส โก นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น map aim นะครับ เดินไปไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ยิงยิงจิ้ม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 อย่างเดียวนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมเปิดในส่วนของ Fusion Engine ไว้ด้วยนะครับ คือทำให้การอ่านเซนเซอร์ของ Optical เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนี่ฮะ คือเวลาเราสะบัดแรงๆเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ เนี่ย เฉียงเฉียงก็ไม่มีหลอนไม่มีอะไรนะครับดูครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ในเรื่องของเซนเซอร์ถือว่าผ่านแล้วนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของคลิกเนี่ยคือตอบสนองนิ้วเราได้ดีมากครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มัน รองรับการกดคลิกของเรา ที่เรียกว่าอะไรนะ Ultra Fast Clicking นะครับ ที่เขาบอกมา เนี่ยจับวางนะครับ อ้าวโดดคนละ config กัน ประมาณนี้ครับ คุมเป้าได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยครับ ใครที่ค่อนข้างชอบเมาส์ใหญ่เนี่ย น่าจะถูกใจนะฮะ เป็นเมาส์ใหญ่ที่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะครับ คุมเป้าได้ง่าย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานกับเจ้า Logitech G G สี่ศูนย์สอง ตัวนี้นะครับผมกับเกม ซี เอส โก แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าหนึ่งในจุดเด่นก็คือคงเป็นเรื่องของ Fusion Engine นะฮะที่สามารถทำให้ตัวเซนเซอร์ Optical ธรรมดาเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมรวมถึงเมื่อกี้เนี่ยในช่วงแรกผมได้ลืมอ่าให้ดูในส่วนของ ตัว connector ที่เป็น ยู เอส บี นะครับผม กับสายที่เป็นพลัสอ่าที่เป็นสายยางปกติเลยนะฮะไม่ได้เป็นสายถักนะครับ เนี่ย ยู เอส บี ก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่เป็น เพลทที่เป็นสีเงินนะครับ รวมถึงเสียงคลิกนะครับเสียงคลิกเมื่อกี้ผมพูดแทรกไปก็ ลองฟังแบบเน้นๆนะฮะ เขาว่าเป็นคลิกสวิตช์เนี่ยเป็นออมรอนนะครับผม นิ่มมือดีจังนะฮะโอเค โดยรวมแล้วถือว่า Logitech G เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีไซน์เมาส์ออกมาได้ ได้เหมาะกับคนทุกรุ่นทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเมาส์ที่ถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะครับที่เล่นเกมนะครับผม แล้วก็รวมถึงคุณภาพการใช้งานเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นเมาส์ที่ใครหลายๆคนใช้งานได้ง่ายนะฮะ ใครที่สนใจครับ แล้วเจ้า Logitech G G สี่สอง G สี่ศูนย์สอง ตัวนี้จะพูดผิดอยู่ด้วยนะฮะ เป็น G สี่ศูนย์สอง นะครับผม ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านเกมเกียร์ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้แต่คอยมองเธอทุกวัน อย่าบอกว่าฉันนั้นประทับใจกับคนรักสัตว์เธอช่างน่ารักจริงๆรู้ไหม